สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทักษิณจ่อกลับไทย ทักษิณแจงชัดจ่อกลับไทยแน่ หลายคนคงรู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับอดีตนายกนายทักษิณชินวัตรที่ล่าสุดได้กล่าวในรายการแคร์ทอล์กแคร์ขับเฮาส์มีเรื่องคาใจก็ถามมาเลยเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา โดยช่วงหนึ่งทักษิณได้กล่าวถึงเรื่องการกลับประเทศไทยว่าก่อนอื่นต้องขออภัยที่เคยพูดว่าจะกลับพ.ศ.ที่แล้ว ผมพยายามอย่างยิ่งเพื่อจะกลับให้ทัน แต่สถานการณ์มันลูกเขามีความห่วงใยเรื่องความปลอดภัยก็เลยยังกลับไม่ได้ แต่ยังไงผมก็จะกลับ ตนเองอยู่เมืองนอกนานถูกกล่าวหาทางคดี เพราะฉะนั้นกลับไปดีกว่า แล้วยังไงก็ย้ำอีกครั้งว่าน้องอิงจะเป็นคนประกาศว่าผมจะกลับเมื่อไหร่ อย่างไรรับรองว่าไม่มีการออกกฎหมาย อย่าไปคิดว่าจะเคี่ยเสียกับพลังประชารัฐเพื่อจะขอกลับไม่มี ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ